สจ.อำเภอบ้านผือนะครับ มากราบนมัสการหลวงตา นะครับสจ.ท่านสจ.อำเภอบ้านผือ นะครับ
ผู้หญิงนี่ไหมครับผู้หญิงเบี่ยงเลยครับเบี่ยงไปเลยเบี่ยงไปเลยครับอย่าเดินออกครับอย่าเดินออก อย่าเดินออกอย่าเดินออก
<laughs> ครับหลวงตา หลวงตาบอกว่าจับภาพไว้
น่ารักมากน่ารัก
ครับอุ้ย กล้อง ตกใจหลวงตาเคาะ หลวงตาเคาะหัวให้ตกใจเลยครับ
หลุดโค้งนี้ก็จะเข้าเขตเริ่มชุมชนแล้วครับ
อ๋อครับผม ใกล้จะเข้าเขตชุมชนแล้วครับท่าน
เยอะมากเลยใช่ไหม
นายอำเภอท่านบอก
ครับ
เยอะมากนะครับ แต่เยอะมากเลยครับจะเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ จะเข้าเขตชุมชนแล้วนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เมื่อกี้หลวงตาท่านเห็นเด็กๆมานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับเนาะ ท่านบอกว่าตั้มจับภาพไว้นะครับเมื่อกี้นี่ ผมวิ่งไป จับภาพ ไม่ทันเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี่ สาธุสาธุครับ ครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มุ่งหน้า บ้านกลางใหญ่ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ บ้านกลางใหญ่ บ้านกลางใหญ่ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ยกขึ้นก่อนนะครับผม ยกขึ้นก่อนเด้อคุณพ่อเด้อ ยกขึ้นไว้ก่อนครับ ยกขึ้นเลยนะครับยกน้ำขึ้นเลย นะครับ อำเภอบ้านผือเหลืออยู่17กิโลอุดรธานีเหลืออยู่72กิโลครับผม
ตั้มซิ่งสาว
<laughs> ยืดตัวไว้ก่อนนะครับยืดตัวตรงไว้ <laughs> เอารถไปจอดไปใส่แล้วคุณแม่ บ่ มาเอาบุญก่อนเนาะ สาธุครับผม สวัสดี ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ทางเพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่งและทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งทุกท่านทุกคนนะครับนี่ก็คือ ภาพบรรยากาศนะครับอยู่ด้านหน้านะครับเนาะ เตรียมยกไว้ก่อนนะครับ คุณยาย ยืดตัวตรงๆไว้นะครับยืดตัวไว้นะครับสาธุครับผม
ถวายบอกเขาถวายบอก ถวายบอก ไม่ถวายครับไม่ถวายไม่ถวายไม่ถวายออกเด้อ
ครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สิ่งของที่นำมาถวายให้ สิ่งที่จะถวายเราเตรียมไว้นะครับสิ่งไหนที่ เราไม่ได้ถวายให้เก็บไว้นะครับยายคำนะครับเนาะ
ถวายใช่ไหมครับ
ยาดม
ถวายครับถวาย
ถวายยาดมครับหลวงปู่ครับ
ใครเป็นลมหยิบได้เลยครับหลวงตาบอกว่าหยิบได้เลย
ยายแต่ไว้นะครับแต่ไว้ครับ เงยหน้าขึ้นเลยเงยหน้าขึ้นนะครับ
ตัวเล็กถามกันบอกว่าเจ็บบอ คนหนึ่งบอกว่าไม่รู้ <laughs> เด็กๆนะครับพี่น้อง เด็กๆหลวงตาจะข้อหัวให้หลวงตาเดินธุดงค์มาไม่ถึงถามกันแล้วว่าเจ็บบอนะครับ
ยกเลยยกน้ำขึ้นครับ ที่ยกไม่ไหวเอามือแตะไว้แตะไว้แตะไว้
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
สาธุสาธุครับผม นะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม
ก้มนะครับนั่งตัวตรงๆเลยนั่งตัวตรงๆไว้นะครับ
ยืดตัวไว้ครับผม
ยืดตัวเลยยืดไว้นะครับมองหน้าหลวงปู่เลย ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยครับ
ไปจอดถ่ายข้างหน้าก็ได้พี่เนาะ ข้างหน้าให้เดิน
ครับนี่ก็ภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับ ยืดตัวตรงๆไว้นะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ